เออร์ลิงเบลฮาแลนด์อะชาบี้อลองโซคาร์ลอส
โอ้ว้าว
โรเบโตคาร์ลอส
ว้าว
อีเก้คาซิยาสอะ
ว้ายใครร้อง
เอาก็เอาก็ใครจะร้องอะก็มึงเป็นคนบอกเองนะ
ไม่กูแค่งงไม่กูไม่คือกูแค่งงว่ารหัสใครที่มึงเอามาน่ะ
เออ ก็บอกว่ากูไปซื้อมากูไปซื้อมาแล้วยังไงต่อ เออ กูไปซื้อมาแล้วยังไงต่อ
แล้วเอาเงินกูไปซื้อเนี่ยนะแล้วมันเดี๋ยวไม่จ่ายอีก
เอาก็ตังควาย กูซื้อมา20,000อ่ะ
มือโกอ่ะไม่เหนียวแล้วหนึ่งน้องเราต้องเปลี่ยน <coughs> พี่จะบอกเลยนะ ตามแค่ไม่กี่ประตู
คาริมเบนเซม่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเบนเซนม่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนออกแล้วไอ้เหี้ยน้องมึงเอาเบนเซนม่ามาได้ไงวะอาจจะเป็นเพราะพี่ก็ได้มั้ง
สวย
พี่ไม่ชินมือนะไม่ใช่ว่าพี่กากนะ
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เนาะเม็ด2,000ไหมล่ะ กูถามมึงเนี่ยเม็ด2,000ไหม
มีละพันพอ
1,500ไหม
น้องว่าไงล่ะ
1,500ไหมล่ะเอาไหม
แล้วน้องว่าไง
เอาไหมกล้าไหม ก็กล้าไหม1,500ป่ะ
กล้า
อกหักกี่ครั้งเมียก็คอยปลอบใจเสมอ
เอามาดิ 1,500มา
โหนี่ได้อยู่ไอ้นี่ได้อยู่ไอ้นี่ได้อยู่เลยรหัสเดี๋ยวดูขอดูทีมก่อน
อ่ะกดไปดูที่ทีมแล้วก็
ครับรู้ครับไม่ต้องบอกครับเดี๋ยวผมให้คนดูผมดูด้วย
แผน การเล่น เดี๋ยวมึงรู้จักกูมีพวกลีเนลเมสซี่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์อะชาบี้อลองโซคาร์ลอส
ครับพ่อ โอ้ว้าว
โรเบโตคาร์ลอส
ว้าว
ยูบินเดอะบอย
เสื้อสวยนะครับมากินเหล้าบ้านแม็กทีนะ
ฟานไดอ ย่างเงี้ยแล้วประตูกูรู้ป่ะใคร
ใครมา
อีเก้คาซิยาสอะ
ว้าย
คาซิยาสอะ
มากินแล้วบ้านแม็กไม่ได้ไปครับช่วงนี้ โทษทีนะแม็ก เดี๋ยวขออนุญาตดูทีมนะคนดูช่วยดูผมหน่อยดิทีมอันนี้โหดปะ ไม่ละพัน โอ้น้อง ทีมมึงโหดจริงไหมเนี่ย มือโกน้องทำไมมันสเตต97อย่างนี้แล้ว
โอ้ยคาริมเบนเซม่า ฮะ ไม่ได้กวนนะ
แล้วไอ้นี่ล่ะคนดูมือโกเปลี่ยนได้ไหมน้องมือโกพี่เปลี่ยนได้ไหม
ไอ้เหี้ย
มือ
อย่าหลุดรหัสผมนะ
มันไม่รุดอยู่แล้วมันลูกมือกันอยู่แล้วน้องมันไม่รุดหรอกมันไม่มีทางรุดหรอกน้อง มันเปลี่ยนละอันนี้ไม่ได้นะน้อง
เย็ดแม่
หลองนี่ล้อ
ไม่ได้กวนนะไม่ได้กวนนะรหัสมึงที่มึงจับอยู่หลักแสนนะกูจะบอกให้หลักแสนนะ
เพื่อน
หลักแสนนะอันนี้ไม่ได้กวนนะ กูไม่ได้กวนส้นตีนมึงนะนี่
อ๋อไอ้สแต็กมันเติม240ใช่ไหม
หลักแสนนะนี่
พี่ตาครับหญิงฟันหน่อยครับโอ้เหลืองเด้อ
โอ้ยมือโกมันเล่นได้อยู่ไหมมันต้องต่อสัญญาป่ะครับผมกลัวมือโกไม่เหนียวอะ
โอ้โหโวยเอ้ยไม่เล่นได้ปะ
ไม่เล่นก็ได้
เอาเกมละพันก็ได้อะ
ดูดิ โหรับบอลส่งบอลเนี่ย
ชื่ออะไรวะ F E แป๊บนึงนะ ชื่อ
แผนนี้ละ FT มันจะเกินกูเติมเป็นแสน
F อะไรอะเพื่อน F อะไรอะ F R E N
เจ้าของ
F L Y C
โดมาบอกว่าแผนนี้แหละ FP มันจะเกิน
อ่
SP เจอกันกูเติมเป็นแสน
ากูไอ้นี่ไปละ
ไหน
กูเชิญไปละไม่ได้เชิญเขาเรียกว่าอะไรวะ แอดไปละ
โอเค
กูหาที่เชิญอยู่แบบมึงอ๋อเข้าผิดอัน
King Sawyer 007Z อันเนี้ยไม่ใช่รหัสมันไอ้486ไม่ใช่รหัสไอ้คิงนะ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
กูรู้
แต่
มึงไปเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนรหัสได้นะ
มึงไปเปลี่ยนชื่อ
แต่เปลี่ยนรหัสได้นะแต่เปลี่ยนรหัสได้แต่เปลี่ยนรหัสได้
มึงไปเปลี่ยนชื่อ ไม่เพราะว่าทีมเก่าของมึงมันจะมีอีกรหัสหนึ่งอันนี้ไม่มึงกล้ายอมรับไหมอันนี้มึงยังโกหกเลย
ไม่ ไม่มึงฟัง อ่ะ ไม่ กูก็ไปหาซื้อรหัสมาแต่ทีมมึงโหดกว่ากูเยอะเยอะเลย เยอะจริงๆ
หวยก็เอาเงินกูไปซื้อไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูได้มาตอนนั้นทีมกูหลัก 200 ล้านใครอยากไปอยากเล่นไอ้
เอารหัสเขาไปแพ้อีกเล่นแบบตะรู้อยู่
ผม
เหี้ย
สบู่ไทย
งงไงอยู่ดีๆชื่อ King Soldier ไอ้เหี้ยละมึงไปเอารหัสใครมาเนี่ย
เอากูแต่รหัสของกูกูจะบอกให้กูซื้อเอง ใช่ป่าวะไอ้เหี้ย
ใช่ ตามจริงมันไม่ใช่ชื่อนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ดูแป๊บ
มึงดูรหัสมึงดูกูได้เลย
แฟนตาซีแผนบ
มึงดูกูได้เลยจบ
ี
มึงดูกูได้เลยว่าดูค่าทีมกู แค่นั้นเองค่าทีมกู4,000 ล้านของมึงอะหมื่นล้านดีกว่ากู3 3 4เท่า ไอ้เหี้ยแต่กูไม่กลัวแต่กูไม่กลัว มาดิ
โหไอ้เหี้ยมันไปเอารหัสใครมาวะเนี่ย
เฮ้ย มันจะร้องทำไมวะทั้งที่ทีมมันโหดกว่ากูอีกอะจะร้องทำไม
แล้วเป็นอะไร
ร้องทำไม
มึงแล้วมึงกลัวแล้ว ใครร้องวะใครร้อง
เอาก็เอาก็ใครจะร้องอะก็มึงเป็นคนบอกเองนะ
ไม่กูแค่งงไม่กูไม่คือกูแค่งงว่ารหัสใครที่มึงเอามาน่ะ
เออ ก็บอกว่ากูไปซื้อมากูไปซื้อมาแล้วยังไงต่อ เออ กูไปซื้อมาแล้วยังไงต่อ
แล้วเอาเงินกูไปซื้อเนี่ยนะแล้วมันเดี๋ยวไม่จ่ายอีก
เอาก็ตังควาย กูซื้อมา20,000อ่ะ อ่ะกดดิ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 
ถูกไหมในแผน B มา
มึงเจอแมนยูกูหน่อยไอสัตว์ แค่นั้นแหละ
มึงเจอฟีฟ่าอีสปอร์ตกูหน่อยแล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูดิถ้ากูเอาทีมที่แบบ200 ล้านมาเล่นกับทีมมึง14,000 ล้านล้านอ่ะใครจะไปสู้ได้หมาดิสู้ได้เก่งแค่ไหนก็สู้ไม่ได้หรอกไอสัตว์
ไอแกนไอขี้งก
เฮ้ยกดผิดเหี้ยเอ้ย
ครับเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะครับ
มาได้ละ
บรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มขึ้นต้องบอกว่าคึกคักตื่นเต้นเลยนะครับ
โอ้ยนี้ยัง 4,000 ล้านล้านไอ้เหี้ยของมึงหมื่นนี่มันยังพอไหวอยู่เว้ยไอ้เหี้ยเป็นรองบอลมวยรองอ่ะ
รหัสหลักแสนแต่คนเล่นหลักหน่วย
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
ต้องดูที่ไม่มันรหัสหลักแสนก็จริงมันต้องดูที่แผนการเล่นด้วยครับ
เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกและจังหวะก็ได้
น่ะ โอ้ไอ้เหี้ย
พี่คิงเป็นรูปทรงกี่เหลี่ยม
ไอ้เบาฮัลลันฮัลลันฮัลลัน
ผม
เอสซิโกละฮัลลันเอสซิโกละฮัลลัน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 
มันใช้แผนไหนกันแน่เนี่ยกูงงเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูนะครับ
เม็ด1,500ด้วยดิสัตว์
ไปเสียบมุมทางด้านขวามือเลย
ฮัลโหลเพื่อนเม็ด1,500นะ
เฉียบครับ
ครับ
ฮัลโหลเพื่อนเม็ดโอเค
ขาดมากครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับ
ไม่เป็นไร
เข้ามุม
มันอาจจะไม่เข้ามือครับมันเป็นรหัสใหม่ไง
เอดานาซา
โอ้โหเฮีย โง่
เฮ้ยอะไรอะไร
โง่เลี้ยงบอลมาแล้วนะเว้ยจานได้เปรียบไปแล้วนะเว้ยจาน
จานเอามึงไม่อยู่หรอกมีแต่ถ้วยอ่ะ
ฮากิมี่
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
โอ้ฮาคิมี่เวน
ทำผลงานได้
ใจเย็น
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเล่นคลองบอล
อะไรมันไม่มีมันอะไรมันไม่มีตัวส่งกูไม่เอาหรอกเม็ดเดียวอ่ะกูไม่เล่นกับมึงหรอกเม็ดเดียวอ่ะ
ฐาน
ฝั่งตรงข้ามครับก็
ผมครับ
ฝ่ายเอาบอลไปได้
มากัด มากัด
เอเดนฮาซามันไม่อยู่
มากัดมากัด
และได้ลุ้นประตูครับและเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เฮียมากัดโอ้เฮีย
พี่ตาครับแขวเหลืองจังครับแรงแขวบ้างเด้อ
ขึ้นมาแล้วครับ
เควิน
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เออ
สุดยอด
กูดูงงว่าทำไมฮาซามันมาอยู่ตรงนี้วะ
ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ไอ้เหี้ย
มือโกอ่ะไม่เหนียวแล้วหนึ่งน้องเราต้องเปลี่ยน <coughs> พี่จะบอกเลยนะ ฮาซาเนี่ยเปลี่ยนเป็นไอ้เฮียสเตอร์ลิงได้ไหมเนี่ยเท่ากันเลยเนี่ย
ถ้ามึงเล่นรหัสเขาอ่ะแล้วมึงเล่นได้โง่อย่างเงี้ยมึงก็ควรจะเลิกเล่นได้แล้วเว้ย เฮีย เชื่อจะได้2-0ตั้งนานแล้วเฮีย
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
เควิน โอ้ย
สเตอร์ลิง
เอาดูสเตอร์ลิงเนี่ย
โอ้จาน
เรียกทำไมอ่ะ
เรียกหาจานเฉยไม่ได้ไหม ผมครับ เปิดอย่างนี้เปิดโง่ๆอย่างนี้เปิดบ่อยๆนะ โง่
เอาใจช่วยครับตะเหลี่ยมเตอะ
อุ้ยวอจิว
อะไรครับเขากลับ
วอจิว วอจิว วอจิวฟันไดยิงเข้าชิมอย่างสวยๆ ไอ้เหี้ย
โอเคไม่น่ากดปรับแท็กติกเลยไป
กูจะบอกให้นะเว้ยมึงโดนกองหลังยิงอ่ะถือว่ามึงหมาแล้วเพื่อน เละเป็นขี้ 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 เละเป็นขี้มากันเลฟฟอร์ด มากันเลฟฟอร์ด
ตัววิ่งไม่ทันวะ
มากันเลฟฟอร์ด โอ้
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
อุ้ย
ฮากิมี่
อุ้ย
เก่งมากฟันได
ไอ้เหี้ย
กูแม่งฉลาดจัดเลย
เกมขึ้นมาแล้วครับ
มากันฟอสอุจานเออ
Hey, wake up.
ใครโป๊กอะไรวะ
โอ้ย
วารานเข้าสกัดหนักเลยครับ
โอ้ยหัวโล้นชนหัวโล้นด้วยเหี้ย
เอาละครับ
แต่หัวโล้นกูแข็งกว่าไว้สัตว์
เปิดบอลแล้วครับ
มากันฟอส
แรดฟอร์ด
มากันฟอสไป
ชาบีอลอนโซ
โอ้
มากัด เข้ากลางทะลุช่องหลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่าเออร์ลิง
โอกาสทองของแมน
เออร์ลิงเปล่า
นี่เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ เอาละครับ
ลำหน้า ไอ้เหี้ย แข็งไว้แข็งไว้แข็งไว้ไอ้เหี้ยคนดูตั้ง 7,000 กว่าคน ช่วยเป็นพยานหน่อย
วาราน
ไม่ละ1,500
ครอส ฮากิมี วาราน
ตามแค่ไม่กี่ประตู
คาริมเบนเซม่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเบนเซนม่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนออกแล้วไอ้เหี้ยน้องมึงเอาเบนเซนม่ามาได้ไงวะ
มึงรู้ว่าเบนซิม่าโหดแล้วน่ะ ลีโอเนล
แก่แล้วไอ้เหี้ยไมอามี่รอมึงอยู่
โอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
มาว่ะไอ้เหี้ย มาว่ะไอ้เหี้ย
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โอ้ย
ไอ้เหี้ยดักกูฉลาดจัดเลย ไปมึงด่ามึงแก่ลีโอเนล
เปล่าเปล่าว่ะ
แก่
ไอ้เหี้ยไปอยู่ไมอามี่ดีแล้ว
เวลาในครึ่งแรก
แก่แล้ววิ่งไม่ไหวแล้วเว้ยกูรักมึงนะเมสซี่
กลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหโดอ้วน หลุดง่ายจังวะ
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
ชาบีอลอนโซ เดบราย
ไปแล้ว
มันหลุด
ลีโอ
เป็นโอกาสของเล
ลีโอเนล
แล้วครับ
โอ้ย
ทีมแม่ง
แม่งอยู่หัวจัด
ทีมมึงมีแต่หัวโล้นๆเนาะไอ้เหี้ย
โอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
หัวเถิก
สวยเลยครับ
เสียหน้านานี้555
ไม่เสียหรอกน้องเชื่อพี่ ไม่เสีย
สกัดหนักนะครับ
เผลอๆเสมอด้วย
ได้ดีครับ
ครอส
แปรงแขวบ้างเด้อแปรงแขวบ้างเด้อแปรงแขวบ้างเด้อ
เฮ้ย
ชาบีอลอนโซ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เอาออกเถอะตัวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เมสซี่
มันแก่แล้วมานี่ดิ
มีตัวประกบ
แก่แล้วเหรอมึง
มาเป็นโอกาส
แล้วต่อบอลกันอย่างเงี้ย
แม้ว่าจะออกนำแล้วพวกเขายังไม่ผ่อนเกมนะครับยังลุ้นประตู
โอ้กูต่อบอลไอ้เหี้ยกูควรจะเป็น3-0 4-0 5-0เลยด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
มึงเล่นโดดกองหลัง
อะไรวะ
มีสภาพ
User joined your channel.
โทนี่โครส
พี่คิงมาครับ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งน้องออกไปก่อนดิพี่เล่นอยู่
โอเคโอเคโอเคพี่
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้ว
เบนเซนหมา
ตัดสินใจใช้วิธีชกบอลออกไปนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับลูกนี้พาบอลไปได้สวยมากครับ
ลำหน้า
เดบราย
ดูนะครับจังหวะ
ดีนะกูเช็คลำหน้าเป็น
ควรจะ3-4-0แล้วไอ้เหี้ย
ไปนิดเดียวเท่านั้น
อะไรวะ
โอ้น่าเสียดาย
งงกันเหรอมึง
กลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
ตัวไอ้เฮียเนี่ยเสียบอลบ่อยจัดเลย
โอ้
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริง ๆ ครับ
หลุยฟิโก้ไป หลุยฟิโก้
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
กูต้องต่อบอลวะเปิดไม่ได้
โอ้โห
เมสซี่
โอ้
ใจมากเพื่อน
คาริมเบนเซม่า
ทำอะไรอ่ะ
สเตอร์ลิง
โอ้มึงล้ำหาพ่อมึงเนี่ยไอ้หลีเฮียหนู
ตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
คืนเม็ดนึงก็ยังดีวะ
เดบราย
ถึงเม็ดนึงก็ยังดีวะโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชาบีอลอนโซ
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับ สามารถเปิดเข้าไป
โอ้ไม่วิ่งวะไอ้เหี้ยห่วยทำไมไม่วิ่งวะ
ถามมันว่า
ถ้าวิ่งโคตรสวยเลย
เอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
บัวจิวเอออุ้ย
มาลีชนะบ้างเถอะพี่ขอ
โง่ไอสัตว์
ครับพี่
เดบราย
เกม 90 นาทีเผลอแป๊บเดียวครับเหลืออีก 8 นาทีสุดท้ายเท่านั้น
เดี๋ยวกูหลอกหัวที่หัวตำดิมึง
พี่ตาครับ หล่อมากเลยครับ พี่เล่นเกมก็เก่งอยากเห็นพี่จัดฟันครับ
บอล
คาริมเบนเซม่า
คิดไม่ออกเหรอจะส่งให้ใครอ่ะ
มันไม่วิ่งเว้ย น้องตัวน้องไม่วิ่งอ่ะ น้องให้พี่กระตุ้นปะ
โดนไหมเนี่ยพอแล้วพอ
กูยังไม่เคย น่าเขตโทษเขาเลยเนี่ยโอ้ย
นะครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้
หลุด
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
กูไม่เคยเห็นหน้าเขตโทษเลย
เฮ้ยจริงๆมันควรจะ30 40 50แล้วนะเว้ย โอ้ยเหี้ย 3,000
และเกมนี้ก็จบลง
เหี้ยแม่งแย่มาก
หลวมมากเลย
แย่มาก
ทีมอย่างโหดเล่นอย่างกาก
ผมไม่ค่อยชินมือมันต้องเอารหัสเดิมมาน้องโหดนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะพี่ก็ได้มั้ง พี่ไม่ชินมือนะไม่ใช่ว่าพี่กากนะแป๊บนึงกู
อุ๊ยรหัสมึงรหัสดีมากเลยนะ
เดี๋ยวกูมาเพราะว่าตัวนั้นกูเขามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบกูชินมือไง
โอเค มึงฟังนะแผนไหนมึงก็โง่ มึงเล่นตัวละคร 14,000 ล้านล้าน
เงียบปาก
แล้วมึงโง่ที่จะแพ้กูแล้วมึงกลับมาเล่นตัว
เฮ้ย เชิญดิเชิญดิเอาเถอะเขายังไม่ได้ปรับแผนครับมึงอ่านก่อนนะ
1,000 ล้านล้าน
เขาโดมา
ก็ไม่ใช่ไม่ได้ว่าอะไรก็มึงโง่ไง ตัวที่โหดกว่าตัวนี้10 เท่าย้ำนะ10 เท่า แต่โง่ไม่เล่นกูไม่เปลี่ยนสีชุดครับมึงไม่เปลี่ยนเลยเป็นแมนยูเลยเป็นแมนซิตี้เลย
ไม่เปลี่ยนทำไมอ่ะ
แมนซิตี้อ่ะ มึงไม่กดแมนซิตี้เจอแมนยู
อยากเอาอย่า บ้าอยาก
ตั้งค่าทีมสิแมนซิตี้เนี่ยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
เดี๋ยวนี้หม่อมถนัดแดกพัฒนาแล้วเอาหมูตุ๋นมานั่งสตรีม
ผีกับเรือใบอ่ะ ใครมันโอ้ยทำไมมัน โหดอย่างว่าทีมนี้ โอ้กูจะสวยหรือเปล่าเนี่ย
มาไอสัตว์
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมสาธิตชูคุณพร้อมด้วยทีมอดิศรพิทยานะครับ
มาฮาแลนด์กับฮาแลนด์ฮาแลนด์มึงกับฮาแลนด์กูอะใครจะโหดกว่ากันแค่นั้นแหละ
ของมึงอะของปลอม
เป็นเกมที่สนุกเลยครับ
ไปแป๊บนึงกูปรับก่อนได้ไหมมันปรับเป็นจอยอะ
กูไม่สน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 ไม่สนกูไม่สน
อ้าวไอ้เหี้ย มันทำไม่ได้นะผมกดตัวอินไม่ได้นะผมทำอะไรไม่ได้นะ
ไอ้งั้นเอาทุ่มบอลเอาทุ่มบอลทุ่มบอลคืนกูด้วยนะ
ถ้าไม่ใช่อะไรกันอะ กูขึ้นอยู่แล้วตั้งค่าพื้นฐานแป๊บ ลองมันไปปรับจอย
ได้ ขอบอลด้วยครับขอบอลด้วยครับ ขอบอลด้วยครับ ขอบอลด้วยครับ
เดี๋ยวก็จะเคลียร์ไปให้ข้างหน้าไงครับ
เคลียร์ดิเคลียร์ดิโอเค อันนี้ถือว่าเคลียร์ไหมเนี่ยเฮ้ย
เคลียร์แล้วครับแต่คุณเคลียร์ไม่ขาด
โอ้เล่นอย่างนี้อ่ะโอ้ข่วยเล่นอย่างนี้เฮียข่วย
บอลผ่านมาแล้วครับ
โอ้เล่นโกงไอ้เฮีย
พี่ตั๊กผมแกะเนื้อเพลงสตาร์ทาวเสร็จ
โกงอีกแล้วเห็นไหมล่ะ
โอ้ข่วยเล่นโคตรโคตรขี้หมาเลย
ฝากไปดูหน่อยครับ
ไอ้เฮีย ข่วยโคตรขี้หมาเลยถือว่ากูให้มึงกูให้มึง กูให้มึง ได้กูให้มึง
ครับ อ่ะก็ผมคืนไปแล้ว
เว้ยกูให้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 ไม่เป็นไร
ครับครับครับ
ถือว่าติด1 เม็ดจบ
ยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดิน
แต่กูให้คืนไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่เอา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 คืนหรอก
กูยิงไปหลายๆเสริมกัน
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
เล่นรหัสเก่าอาจจะไม่เข้ามือเข้าใจครับไอความลูกอีแหม่มแปรงแขวบ้าง
เดี๋ยวไปเล่นอย่างเงี้ยใครที่ไหนนะเขาจะเลิกคบเอาเพื่อน
ขึ้นหน้าไปครับ
เด้อ
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
คุยอะไรสัตว์กูยิงเองก็ได้
กูให้คืนกูให้คืนจะไม่เป็นขี้ปากไง
กูยิงเองก็ได้โอ้มึงให้กูคืนเหรอ
ตู้ครับ
อืม
ก็มึงโง่ไง
ได้หลังจากนี้ก็จริงแล้วนะ
การขันที่แฟนคงจะได้ลุ้นกัน
เรื่องของมึง เรื่องของมึง
ปรับภาพจอใหญ่แป๊บคนดู
สุดๆจริงๆมาถึงตรงนี้เสมออีกครั้งแล้วครับ
เรื่องของมึง เดี๋ยวกูจะยิงมึงแบบ กูจะให้มึงลบเกมวันนี้แหละ
กูอยากโดนลบเกม
มึงอย่าพูดคำว่ามึง
ยูไนเต็ด
เออโอเคโอเค
กูอยากโดนลบเกมผมตั้งสมาธิ
อยู่แล้วนะครับว่าเป้าหมายของ
โอเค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 
พวกเขาคือการคว้าชัยชนะเท่านั้นครับ และถ้าพวกเขาเดินหน้าบุกต่อเนื่องโอกาสที่จะทำได้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ
มา
คายวอลเกอร์ เชโก้
แล้วก็เป็นเอาผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ
ชาบีอลอนโซ
มึงซ่ากูใช่ไหม
ใช่กูซ่ายิ่งกว่าโซดาสิงอีก รู้จักปะ ยิ่งกว่าโซดาล็อกอะ
ไม่รู้อะดิ
อยากรู้ปะ
มาแล้วครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลย
โอ้
เฮซุส นาบาส
YouTube
ยายาตูเร่
YouTube คือเหี้ยอะไรวะ
อย่าฆ่ายาตัวเล่ไง
ชาบีอลอนโซ
คือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับมาเป็นโอกาสเลยครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับ
โอ้ย
ยอดเยี่ยม
เลี่ยงอยู่นั่นแหละ
เกมขึ้นมาได้สวยเลย
อุ้ย
นี้ครับก็สามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โห
กูไปกดปรับแผนเทคนิคผิดไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
ลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันที
ใช่หรอ
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โอ้ล้ำหน้าไอ้เหี้ย เอ้า
อย่ารับทำได้
โอ้ไม่ล้ำด้วยสัตว์เอ้ยไม่น่าปล่อย
ยอดเยี่ยมเลยครับ
คีย์บอร์ดเลย
ไหวไหวไหวตาเว้ย อาจจะโดนบุกอยู่หน่อยช่วงแรก
โรแบร์โต คาร์ลอส
สูงนะกูบอกเลยคู่เนี้ย
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้ และ ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แอลิงเบาฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์เฮดดิโกโฮแลนด์เฮ้ยไอฮาแลนด์เก๋
นี้นะครับ
มึงไม่ยิงกูหน่อยวะไอฮาแลนด์เก๋ไอฮาแลนด์เก๋ฮัลโหลไอฮาแลนด์เก๋
ขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้
เอากูหน่อยดิวะไอฮาแลนด์เก๋
พวกเขาได้
ไอฮาแลนด์เก๋
แล้ว
ไอฮาแลนด์เก๋ ยิงกูหน่อยดิไอฮาแลนด์เก๋ไอฮาแลนด์เก๋วิ่งดิวิ่ง
ไปครับ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ที่ผมไปกดพระ
ไอ้ฮาแลนด์เก๋ไอสัตว์ยิงมีโอกาสยิงยังอ่ะฮะกูถามเนี่ย
ชาบีอลอนโซ
นี่มึงดูฮาแลนด์จริงนี่มึงดู
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกนี้ยิงเลยครับ
เจ้าเอาอีกแล้วนะ
ใกล้เคียงเลยครับ
กูไม่เสียก่อนมึงหรอกไปเถอะ
ผมว่าพี่โหดกว่าพี่คิงครับแต่ลูกอีแหม่มแปรงแข
ครับ
ผมครับ
วบ้าวเด้อ
เดบราย
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
อุ้ย
ใจเย็นตะทำได้
ต่อไประวังหมดเวลานะ
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่2 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน
ลำหน้า โอ้
คาซิยาสไปถึงบอลเลยครับ
เฮ้ย มีแรงมากฝั่งนู้นอ่ะ ก่อนแข่งไปทำอะไรมาว้าวอ่ะยิงเหมือนตดอ่ะ เฮ้ยเหมือนเป่าเหมือนกลัวปากเป่าอ่ะกลัวปากเป่าก็ได้นะยังแรงกว่ามึงอีกเมื่อกี้เนี้ย
ทุกท่านครับ กลับมาที่สนามของทุกคน
ได
เฮ้ย้
เกมในครึ่งหลัง
ฝั่งนู้นอ่ะมีแรงเปล่าอ่ะ โค้ชพานักเตะไปเที่ยวไหนก่อนว่าก่อนแข่งอ่ะ
ไกวอลเกอร์
ฮะ
ไป
เจซุสนาบาส โรเบโต
มีแรงเปล่าเฮ้ยนักเตะฝั่งนู้นอ่ะ
เมสซี่
ลีโอนิวลีโอนิวลีโอนิว
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โง่ไอ้ควาย
โอ้จาน
ยาย่าตูเร่
โอ้ยรอดดักอีกสวยละดูตำแหน่ง ผมครับ
โอ้ยชาชิบหายเลยมาเลสไอ้เหี้ยมันออกจากอย่างแมนซียังวะ
ทั้งสองคนครับพยายามที่จะมาแย่งบอลกัน
อุ้ยสวยจัดเลยอย่างนี้ลำหน้า
เลยทีเดียวนะครับ
โอ้ล้ำอีกอะ
ลำหน้าเล่นไปดิเล่นไปดิเล่นไปดิหาเล่นเก๋เก๋หาเล่นมันตัวตัวเก๋
ครับเรากลับเข้ามาได้ครับ หนึ่งแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
ชาบีอลอนโซ
โอ้โหยบุกไม่ขึ้นเหมือนกันวะ
ไป
เชโก้
อุ้ย
โอ้กูไม่น่ากระชากบอลยาวเลยไอ้เหี้ย
บอลผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห
โอเค
เข้าสกัดหนักแล้วก็เร็วเลยนะครับลูกออกไปครับเป็นลูกทุ่มครับ
โอ้ เอา
โอ้ฮาแลนด์ไอ้เหี้ย
ฮากลางหรือฮาแลนด์เนี่ยฝั่งนู้นอะ ฮะฮากลางหรือฮาแลนด์อะ
พี่ตักครับฟันพี่เหลืองจังครับแปรงแขวบ้างเด้อแปรงแข่งบ้างเด้อ
ครับ ถามพ่อมึงดูอะ
โอ้กูทำอะไรวะทำไมไม่วิ่งวะ
ตัด
ไอ้ฮากาก
หน้าไปได้ดี
ทำอะไรฮากาก เฮ้ยมาลื่นมาลื่นไม่ใช่มาลื่น
โคลารอฟ
เฮ้ย เฮ้ยมาลื่น มาลื่น
สุดท้ายบอล
เฮ้ยทำไมแค่ 2เม็ดเดียวเองวะ
ไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ
อ้าวผมครับ
โอ้ส่งยังส่งผิดลวนไปหมดเลยเว้ย ตัว
มา
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับเป็นลูกที่ทำได้อย่างยอด
โอ้
ตึ้ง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 เควินเดอะบอยตึ้ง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 เควิน
หมูกรอบนี่สักอาจารย์ไหนมาครับดูแล้วเหนียวชิบหายฟันไม่แตกก็บุญละ
เดอะบอยตึ้ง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 
เควินเดบอย ตึ้ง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  โป๊ะโป๊ะ ฮัลโหลครับ อาการอย่าออกเวลาโดนเม็ดสองอะอาการอย่าออก
มันต้องเป็นวันของกูเบื้องแหละมากูจะตั้งใจละ
ยายาตูเร่
กูจะไม่กังวลไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วเล่นไปเลยตะ
ครับเขาโชว์เทคนิคที่ยอดเยี่ยมครับ
ล้ำหน้านะ ผมครับ
โอ้ฮาแลนด์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนออกแม่งเลยจบเกมแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยหากากับตัวนู้นอะ
โชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ บอลไปได้สวยครับ
ตัวดีแผนดีคนเล่นเสือกโง่ดูทรงได้ยกเกมอีกรอบ
เฮ้ยส่งให้หากากเลยดิหากากมาแล้วหากากทำไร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 หากากจ่ายไปไหนนะ
และจังหวะ
โอ้
ยิงเลยครับโอ้โห
เอา ยิงไปไหนยาย่าตูลู เฮ้ยหากากเอาหน่อยวะหากากฝั่งนู้นน่ะ
โบเต็ง
บัวเต็งยอดบัวงาม
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
อุ๊ย
เอาละครับเป็นโอกาสที่เขา
โอ้ ออกมาทำไมอ่ะกลัวออกมาทำไมอ่ะ
เป็นประตูครับ
กูออกมาทำไมก่อนไอ้เหี้ย
เสียงไก่กันไหนร้องวะ
กูออกมาทำไมก่อน
ใจเย็นไอ้น้องอย่าเข้าพวดเน้นหวดขา
ลิโอเนลเมสซี่
โอเคครับพี่
เดบราย
ขอบคุณครับ
ชาบีอลอนโซ
เพื่อนได้ยินเสียงไก่กันไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ
สู้สู้ครับพี่มาล
เหลือไม่ถึง 10 นาทีสุดท้ายขอีงเกมแล้วนะครับถึงตรงนี้ครับเหลืออีก9นาที
โอ้ ครับครับ
เดบราย ชาบีอลอนโซ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้ามา
อุ้ย
เล่นเกมก็ไม่เก่งเย็ดก็แตก10
สวยแล้วหลุดตำแหน่ง
วิใครจะเอมึงเป็นผัววะ
บัวเต็ง
โอ้ยเฮียแม่งไม่วิ่งวะ
ยายาตูเร่
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะ
อุ้ย
เอาคืนได้โดให้10,000
หากากเหรอมึงเอาไปที่ก่อนจบไอสัตว์
โอเคครับ
โอ้
ได้ลูกเดียว เฮ้ยเอาคืนให้ได้ด้วยให้มึงเขาพิมพ์พี่วาพิมพ์วิวาบาพา
เท่าไหร่วะ 4,500
4,500อะไร
เอ้า
อันนั้นเม็ดเดียว เป็นไร
รอบที่แล้ว2 เม็ด
ฮะ
รอบที่แล้ว2 เม็ดอันนี้เม็ดหนึ่งเป็น 4,500อยากเอาเพิ่มอะไรบอกได้นะอยากเอาเพิ่มอะไรบอกได้นะ อยากเพิ่มไหม 4,500
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่คนดู
4,500
ขอตั้งใจเล่นกันนะ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย